สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 26 มกราคม 2567 พบพ้อกันมื้อนี้ก็มีตัวเลขเลขดับทางเซียนบ้านผือมาฝากมาตอนจ้า ชุดดับล่างตรงๆตัวกลับสามารถมาได้จ้า เลขดับทางเซียนบ้านผือนี่ขอบอกเลยว่าแม่นคักค่ะดังปันใดกะดับอยู่จ้ะดับติดหลายงวดแล้วจ้า สำหรับแนวทางเนาะค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณชุดเลขดับล่างตรงๆ15ชุด โตกลับสามารถมาได้จ้ะ ถ้าผู้ใดฟังบ่จบฟังบ่เข้าใจสิบ่เข้าใจเด้อฟังให้จบจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับเลขดับชุดล่างตรงๆโตกลับสามารถมาได้ ดับอยู่แท้จ้ะหรือผู้ใดสงสัยก็สามารถโทรไปหาเพิ่นตามเบอร์โทรที่สาวบานาปักให้เด้อค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบานากะยังย้ำคือเก่าว่า เป็นแค่แนวทางจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มักจัดขัดพาน ค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากเซียนบ้านผือเลขดับล่างตรงๆ15ชุดในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 ไปพร้อมๆกันจ้า
ครับสวัสดีครับครับ
FC ถามเลขดับมาหลายหลายจนสาวนาตอบว่าไปสาวนาแล้วว่ารอก่อนเด้อเพราะว่าเพิ่นสิปล่อยช่วง25 26นี่ล่ะก็เลยได้ทัก
ครับ
ทางเซียนไปก็ขอโทษขออภัยย่านบ่ว่างย่านติดธุระเลย
ผมก็ตั้งใจว่าเมื่อนี้ละเมื่อคืนนี่แบบส่งไปมันก็ดึกแล้วก็ได้
เลขดับล่างตรงๆจ้า
ครับมี07
07
58
58
18
18
16
16
03
03
41
41
4 45
45
29
29
96
96
74
74
52
52
87
87
63
63
90
90
32
32
ครับ15คู่เหมือนเดิมครับ
15คู่ล่างตรงๆตัวกลับสามารถมาได้แม่มเซียนมันคือมาซ้นกับเลขดังเขาคักแท้
ครับกะจังว่า กะคือกะส้นทุกงวดส้นเด็กดังเป็นทุกงวดน่ะ
858จ้า แต่ว่า 58นี่สามารถ85มาได้เด้อพี่น้อง
จังว่ากัน
เนาะ
แม่นแม่น
18
81
จ้า
18 8 81ได้
จ้า
87เนี่ย78ได้จังซี่นะ
แม่นจ้าแต่ว่าตัวกลับนี่มาอันตัวกลับมาได้ตัวตรงนี่มาบ่ได้ที่ดับให้มานี่เนาะ
ครับครับก็ยังงวดสิ้นปีนั่นน่ะของผมนับ98มันออก89จังซี่นะ
แม่นจ้าคือว่าตัวตรงนี่ บ่ต้องซื้อซื้อตัวกลับก็ได้เนาะค่ะเพราะมันตรงกับเลขดังเขา ตัวดับนี่ตรงกับเลขดังโพดนี่ติด8นี่
ครับ ครับ
อืม
แต่จริงงวดที่ผ่านมานั่น29นี่2992นี่รับไปกลับผมนะแต่ว่าผมก็ได้บ่บอก
อืมค่ะว่าเลขมันดังโพดย่านดับบ่อยู่จั่งซี้บ่ค่ะเซียน
ครับ
อืม
มันก็ อ่านคือเก่า
จ้า
นี่แหละครับ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ครับ
จ้า
บ่มักได้ครับ
อืม
ตามเป็นตามเฮ็ดไปตามสูตรคำนวณสูตร
จ้า
เป็นห้องเนาะครับ
แม่นค่ะแต่ว่า FC ผู้เพิ่นอยู่กับเซียนมาโดนนี่เพิ่นถามหาแต่เลขดับเด้จ้า คือเพิ่นสิให้ตัดดับคือตัดต้นทุนจั่งซี้แหมค่ะกับเลขดำเลขดังเลขหยังหมู่นี้แหม
แม่นแม่น ใช่ ครับ FC อยู่ในไลน์นี่ผมส่งให้หลายมื้อเนี่ยเพิ่นสิเอาไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นสิได้ซื้อถูกนะเพิ่น
แม่น
ติดตามมาเป็นปีสองเป็นฮู้ได้ล่ะ
จ้า นั่นล่ะก็ส่วนมากก็มีแต่ FC ที่เพิ่นเหมือนรอเลขดับทักเข้ามาเกือบคุมื้ออะโลดเพราะว่าเพิ่นว่าดับนี่โอ้ยประหยัดได้หลายแล้วก็ เพิ่นสามารถแบ่งไปซื้อตัวอื่นได้จั่งซี้แหมจ้ะ
ครับครับ
อืม
ก็ถือว่า หลายอยู่เนาะ
แม่นค่ะประหยัดหลายค่ะ10 บาท20 บาทก็ยังว่าประหยัดไปเด้เนาะ
ครับ
เอาเซียนบ้านผือสุดท้ายนี่ฝากหยังพี่น้องแฟนช่อง FC ผู้เพิ่นรอคอยอยู่แน่จ้า
ครับสุดท้ายก็ขอให้ FC ทุกคนครับแบบส่วนเลขผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ครับเพราะว่ามันเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
บ่มีผู้อยู่ดอกแต่ว่าสถิติมันก็ถือว่าเดินดี ได้ผ่านมาตลอดก็ประหยัดต้นทุนลงหลายก็ขอให้ FC พิจารณาเอาสุดท้ายก็ขอให้ทุกคน สุขดีมีชัยสวัสดีครับ
จ้าเช่นกันจ้าสวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวสาบานะจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ เลขดับล่างตรงๆเนาะค่ะตัวกลับสามารถมาได้ทั้งเซียนบ้านผือเด้อค่ะ ในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 มี07 58 18 16 03 41 45 29 96 74 52 87 63 90กับ32จ้า15ชุดดับล่างตรงๆ ตัวกลับสามารถมาได้ สาบานะเอางวดเก่ากับงวดใหม่กำกับให้เบิ่งพร้อมจ้าเบิ่งให้จบ ฟังให้เข้าใจ ก่อนสินำไป จอบซ้อมจ้ะอันนี้เป็นชุดเลขดับเด้อพี่น้อง ตรงกับเลขดังเข้าเจ้าหลายโตจ้ะสำหรับเลขติด8 ตัวตรงดับอยู่ตัวกลับมาได้จ้ะ ก็เป็นสูตรหวยเลขดับ ที่ดับอยู่อีหลีค่ะ ดับอยู่ทุกงวดก็ว่าได้น้อยที่สิมาจ้ะ แนวทางเด้อพี่น้อง มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า กะพี่น้องแฟนช่อง FC ขอมาหลายหลายค่ะสำหรับเลขดับเซียนบ้านผือ ผู้ใดอยากโทรหาเซียนบ้านผือสาวบ้านนาเขียนเบอร์โทรเนาะค่ะในกระดาษที่บอกเลขนี่จ้ะ 097-149-9869 สามารถโทรหาเซียนบ้านผือได้โดยตรงจ้า บ่ว่าจะเป็นเลขดับ สูตรหวยคำนวณ ก็สามารถโทรหาเพิ่นได้จ้า ถ้าโทรเทียแรกเทียสองบ่ติดก็รอจักหน่อยค่อยโทรหาเพิ่นใหม่เด้อจ้าเพราะเพิ่นก็ยากหลายแนวหลายอย่างแต่เพิ่นก็รับทุกสายเด้อจ้า ตามนั้นเลยจ้าสำหรับเลขดับล่างตรงๆ15ชุด ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2567ก็เป็นแนวทางสูตรหวยคำนวณคือเก่า ก็เบิ่งค่ะเลขดังเขาก็ตรงกับเลขดับอยู่จากงวดนี้จักสิเอาอยู่บ่เอาอยู่กะพิจารณาเบิ่งจ้ะ เอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ไปจ้าชุดเลขดับตรงๆทางเซียนบ้านผือค่ะดับล่างตรงๆในงวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2567สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเขาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าอย่าลืมเด้อพี่น้องมาคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กิ้งๆเป็นกำลังใจให้น้ำจ้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ